สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในการที่นายเจินดึกเลืองอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามถึงแก่อสัญกรรม วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสาส์นแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในการที่นายเจินดึกเลืองอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2568 ความว่าพณท่านนายเลืองเกืองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าใจอย่างยิ่งต่อการถึงแก่อสัญกรรมของนายเจินดึกเลืองอดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามผู้นำที่ได้รับความชื่นชมและความเคารพยกย่องอย่างกว้างขวางในความชาญฉลาดและความสามารถในการบริหารประเทศอันนำไปสู่ก้าวย่างที่สำคัญของการปฏิรูปและการฟื้นฟูประเทศทั้งยังได้เสริมสร้างบทบาทและสถานะอันทรงเกียรติของเวียดนามในสายตาของนานาประเทศประชาชนชาวไทยยังคงระลึกถึงการมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งของท่านอดีตประธานาธิบดีเมื่อปี 2541 ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาสำคัญของการกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามและประเทศไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นข้าพเจ้าขอร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียผู้นำผู้ซึ่งเป็นที่เคารพรักของประชาชนชาวเวียดนามทั้งขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งในนามของประชาชนชาวไทยมายังพณท่านตลอดถึงครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีและประชาชนชาวเวียดนามต่อการสูญเสียอันนำมาซึ่งความโศกเศร้าอย่างที่สุดครั้งนี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระ